เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกัน เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่สิบ
สวัสดีครับผู้ปกครองทุกท่านและสวัสดีนักเรียนโรงเรียนตุลยาธรทุกๆคนนะครับเป็นยังไงกันบ้างสำหรับการเรียนผ่านสื่อออนไลน์ในสัปดาห์แรกอ่าวันนี้นะครับคุณครูเสือก็จะพานักเรียนเรียนในรายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษาในหน่วยการเรียนรู้ที่สองนะครับพร้อมหรือยังเอ่ยถ้าพร้อมแล้วไปติดตามชมกันได้เลยครับ
ก็กลับมาอยู่กับครูเสือนะครับ ในหน่วยการเรียนรู้ที่สองนะครับ เรื่องครอบครัวที่หลากหลายนะครับ ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะครับผมอ่าจะมีเนื้อหาสาระอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลย อ่าครอบครัวที่หลากหลายนะครับ ครอบครัวหมายถึงคนตั้งแต่สองคนนะครับขึ้นไปอ่าตรงนี้นะครับครอบครัวหมายถึงคนตั้งแต่สองคนขึ้นไปมีความสัมพันธ์กันทางการแต่งงานทางสายเลือดทางการรับเลี้ยงเป็นบุตรบุญธรรมและพ่อแม่บุญธรรมหรือความสัมพันธ์แบบชีวิตคู่นะครับหรือคู่ชีวิตอ่าสมาชิกในครอบครัวประกอบไปด้วยพ่อแม่ลูกหรือพ่อกับลูกแม่กับลูกปู่ย่ากับหลานตายายกับหลาน หรือผู้ปกครองกับเด็กนะครับอ่าแต่บางครอบครัวอาจจะมีลุงป้าน้าอาปู่ย่าตายายอยู่ด้วยนะครับบางครอบครัวเป็นสมาชิกประกอบด้วย พ่อลูกและผู้ชายที่เป็นคู่ชีวิตของพ่ออ่าหรือแม่ลูกและผู้หญิงที่เป็นคู่ชีวิตของแม่ อ่าการมีครอบครัวที่อบอุ่นนั้นสมาชิกในครอบครัวควรให้ความเคารพนับถือไว้วางใจกันเด็กควรเชื่อฟังผู้ใหญ่นะครับคำสั่งสอนของผู้ใหญ่หรือผู้ที่อาวุโสกว่ามีความรักใคร่เอื้ออาทร ให้ความช่วยเหลือดูแลซึ่งกันและกันและปฏิบัติตามบทบาทหน้าที่ของตนเอง ด้วยความรับผิดชอบเพื่อการอยู่รวมกันอย่างมีความสุข อ่าทีนี้เรามาดูนะครับข้อที่หนึ่งความสำคัญของครอบครัวนะครับการอบรมเลี้ยงดูในครอบครัวเพื่อให้สมาชิกในครอบครัวมีความพร้อมและปรับตัว ให้เข้ากับสภาพแวดล้อมปฏิบัติตนได้เหมาะสมกับเพศและใช้ชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างปลอดภัยนะครับและมีความสุข อ่ะผลของการ มีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับอ่าหนึ่งตรงนี้นะครับอ่าสีฟ้าตรงนี้ ทุกคนในครอบครัวนะครับมีความรักความสามัคคี สองนะครับก็คือตรงนี้อ่าลูกศรตรงนี้นะครับสมาชิกในครอบครัวใช้ชีวิตในสังคมได้อย่างมีความสุขอ่าต่อมานะครับตรงนี้ อ่าสังคมเกิดความสงบสุข เพราะทุกคนปฏิบัติตามกฎระเบียบ ตามที่ได้รับการอบรมสั่งสอนจากครอบครัวตรงนี้นะครับต่อมา อ่ะสมาชิกในครอบครัวมีความพร้อมในการปรับตัวให้เข้ากับสภาพสังคมที่เปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ สองนะครับอ่าการสร้างสัมพันธภาพที่ดีในครอบครัวข้อที่หนึ่งสมาชิกในครอบครัวนะครับมีความรักใคร่และมีความเอื้ออาทร ต่อกันให้ความช่วยเหลือดูแลเอาใจใส่กันและกันเสมอนะครับข้อที่สองสมาชิกในครอบครัวปฏิบัติตนตามบทบาทและหน้าที่ความรับผิดชอบของตนเอง ข้อที่สามสมาชิกในครอบครัวมีความเคารพนับถือมีความกตัญญูรู้จักไปลามาไหว้ ข้อที่สี่สมาชิกในครอบครัวนะครับทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันเป็นประจำเช่นรับประทานอาหารพร้อมกันช่วยกันทำความสะอาดบ้าน ข้อที่ห้าสมาชิกในครอบครัวนะครับยอมรับ การปฏิบัติตนตามความเชื่อ และค่านิยมที่แตกต่างกันข้อที่หกสมาชิกในครอบครัวมี ส่วนร่วมนะครับและยอมรับในการตัดสินใจ ร่วมกัน ข้อที่เจ็ดสมาชิกในครอบครัว ใช้คำพูดที่สุภาพไพเราะต่อกันข้อที่แปดสมาชิกในครอบครัวช่วยกันประหยัดและดูแลรักษาทรัพย์สมบัติของครอบครัว อ่านี่ก็เป็นภาพนะครับแสดงความคิดเห็นร่วมกันให้เกิดความสามัคคีในครอบครัว ต่อมาครับสามเรามาดูการปฏิบัติตนเป็นสมาชิกของครอบครัวอ่าสมาชิกในครอบครัวนะครับอ่าพ่อแม่และผู้ปกครองอ่า การปฏิบัติหน้าที่นะครับของพ่อแม่หรือและผู้ปกครองนะครับเป็นหนึ่งนะครับเป็นผู้นำของครอบครัวอ่าสองรับผิดชอบในการหารายได้มาเลี้ยงครอบครัว สามดูแลความเป็นอยู่ของสมาชิกทุกคนในครอบครัวเช่นจัดหาอาหารเครื่องนุ่งห่มหรือ สุขอนามัยนะครับสุขอนามัยของลูก สี่ แก้ไขปัญหาครอบครัวและเป็นที่พึ่งของสมาชิกในครอบครัว อ่ะห้า ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี หก อบรมสั่งสอนลูกให้เป็นคนดี รวมทั้งชื่นชมและให้กำลังใจในเวลาที่เหมาะสม เจ็ด ส่งเสริมและสนับสนุนแนวทางการศึกษาของลูก แปด คอยดูแลและป้องกันจากอันตรายแต่ไม่เป็นการทนุถนอมมาก จนเกินไปจนขาดประสบการณ์เรียนรู้ด้วยตนเอง อ่าต่อมาครับสมาชิกในครอบครัวลูกอ่า การปฏิบัติตนตามหน้าที่ของลูกนะครับข้อที่หนึ่ง ช่วยงานบ้านเท่าที่ตนเองจะทำได้ สองมีความรับผิดชอบตั้งใจเรียนหนังสือ สามรู้จักอดออมและใช้จ่ายอย่างประหยัด สี่มีความกตัญญูกตเวที ห้าช่วยดูแลญาติผู้ใหญ่หรือ ผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือในครอบครัว หกเคารพเชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่ผู้ปกครองหรือญาติผู้ใหญ่ในครอบครัว อ่าต่อมาครับเรามาดูสมาชิกในครอบครัวปู่ย่าตายายญาติผู้ใหญ่ การปฏิบัติหน้าที่ นะครับตามหน้าที่นะการปฏิบัติตนตามหน้าที่ของปู่ย่าตายายหรือญาติผู้ใหญ่นะครับข้อที่หนึ่ง อบรมสั่งสอนลูกหลานให้เป็นคนดีของครอบครัวและสังคม สองช่วยเหลืองานในครอบครัวเท่าที่จะทำได้ สามให้ความรักและดูแลลูกหลาน ให้ประพฤติ เป็นคนดีสี่ช่วยแก้ไขปัญหาในครอบครัวและเป็นที่พึ่งของลูกหลาน ห้าประพฤติตนเป็นคนดีเป็นแบบอย่างที่ดีให้คนในครอบครัว อ่าก็จบไปแล้วนะครับสำหรับหน่วยการเรียนรู้ของ ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าในหน่วยการเรียนรู้ที่สองนะครับอ่าแต่เดี๋ยวก่อนวันนี้ครูเสือนะครับจะพาทำใบงานเสริมทักษะ อ่าเดี๋ยวไปพบกับช่วงใบงานเสริมทักษะกันได้เลยก็กลับอยู่กับครูเสือนะครับในช่วงใบงานเสริมทักษะของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า สำหรับใบงานนะครับก็จะมีทั้งหมดห้าใบนะครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำไปพร้อมๆกันนะครับทีละใบเลยนะครับอ่าให้นักเรียน เปิดไปหน้าใบงานที่หนึ่งนะครับ อ่าให้นักเรียนนะครับอ่านนะครับตรงคำชี้แจงนะครับให้ละเอียดเขาบอกว่าให้นักเรียนดูภาพแล้วตอบคำถามเกี่ยวกับระบบย่อยอาหารให้ถูกต้องอ่าเรามาดูรูปที่หนึ่งนะครับเขาถามว่าฟันทำหน้าที่ย่อยคือ อ่าคำตอบก็คือช่วยบดเคี้ยวอาหารนะครับอ่าต่อมาครับรูปที่สองนะครับตรงนี้อ่า หลอดอาหารทำหน้าที่ย่อยคือ อ่าก็คือเป็นทางผ่านอาหารที่ถูกบดเคี้ยวนั่นเองต่อมาครับตรงนี้อ่าก็คือ กระเพาะอาหารทำหน้าที่ย่อย อ่ารับอาหารจากหลอดอาหารนะครับอ่า ต่อมาครับตรงนี้นะครับก็คือตับนะครับทำหน้าที่ย่อย สร้างน้ำย่อยเก็บไว้ที่ถุงน้ำดีอ่าต่อมาครับตรงนี้อ่าก็คือลำไส้ใหญ่นะครับทำหน้าที่ย่อย ดูดซึมน้ำและเกลือแร่จากนะครับกากอาหารต่อมาครับลำไส้เล็กอ่าลำไส้เล็กก็คือย่อยอาหารและดูดซึมสารอาหารต่อมาครับทวารหนักนะครับผมทำหน้าที่ย่อย เป็นทางระบายอุจจาระอ่าต่อไปครับเราจะไปทำใบงานที่สองกันเลย อ่าก่อนอื่นนะครับคุณครูเสือนะครับมี สิ่งมาแนะนำก็คือ นักเรียนคนใดที่ทำตามครูเสือไม่ทันนะครับนักเรียนสามารถกดหยุดคลิปนะครับอ่ากดหยุดคลิปนะครับเพื่อที่จะทำข้อตรงนั้นให้เสร็จสิ้นแล้วนักเรียนก็กดเล่นคลิปต่อได้เลยนะครับอ่าถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มทำใบงานที่สองกันเลย เขาบอกว่าให้นักเรียนแสดงความคิดเห็นกับวิธีดูแลรักษาระบบย่อยอาหารที่ตนเองปฏิบัติเป็นประจำ ลงในตารางดังนี้อ่า ก่อนอื่นนะครับมาตรงนี้นะครับก็คือ อาหารถูกย่อยที่ปากนะครับโดยการเคี้ยวนะครับอ่าอันนี้เวลาเรากินข้าวนะครับก็จะ ถูกเคี้ยวนะครับอ่าต่อมาครับอาหาร กลืนลงสู่กระเพาะอาหารนะครับย่อยโดยน้ำย่อยอ่าต่อมาครับอาหารส่งไปที่ลำไส้เล็กดูดซึมสารอาหารนะครับตรงนี้ ต่อมาครับกากอาหารส่งไปลำไส้ใหญ่ดูดซึมน้ำวิตามินและแร่ธาตุนะครับต่อมาครับขับออกมานะครับเป็นอุจจาระนะครับอ่าขั้นตอนสุดท้ายทีนี้เรามาดูนะครับวิธีดูแลรักษาระบบย่อยอาหารให้เป็นปกติหนึ่งทำจิตใจนะครับให้แจ่มใสไม่เครียดสองดูแลรักษาความสะอาดของช่องปากและฟัน สามรับประทานอาหารให้ตรงเวลา สี่รับประทานอาหารที่ปรุงสุก ห้ารับประทานอาหารที่ย่อยง่ายและกินผักผลไม้ หก ดื่มน้ำสะอาดวันละ หกถึงแปด แก้ว เจ็ด ขับถ่ายอุจจาระให้เป็นเวลา ทีนี้นะครับนักเรียนมาดู ถัดจากช่องตารางนะครับนักเรียนจะเจอกับโจทย์คำถามอีกสามข้อนะครับอ่าเรามาดูเลย ข้อที่หนึ่งคำอ่าโจทย์บอกว่าการรับประทานอาหาร เผ็ดจัดเป็นประจำนะครับจะส่งผลเสียอย่างไรต่อระบบนะครับย่อยอาหารคำตอบก็คือทำให้ปวดท้องระคายเคือง กระเพาะอาหารอ่าข้อที่สองนะครับเพราะเหตุใด เราจึงต้องเคี้ยวอาหารให้ละเอียดก่อนกลืน คำตอบก็คือเพื่อให้อาหารนะครับย่อยง่าย กระเพาะอาหารไม่ทำงานหนัก สามนะครับข้อที่สามโจทย์ถามว่าการรับประทานอาหารไม่ ตรงเวลาจะส่งผลเสียอย่างไรคำตอบก็คือทำให้เป็นโรคกระเพาะนะครับอ่าต่อไปครับไปงานต่อไป อ่าครับคำชี้แจงบอกว่า ให้นักเรียนแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการปฏิบัติตนในสมาชิกครอบครัวอ่าเรามาดูนะครับ ตรงนี้ก่อนอ่าผู้ปกครองนะครับอ่าตรงนี้นะครับอ่าตรงนี้ก็คือผู้ปกครองนะครับจะมีการปฏิบัติตนอย่างไร อ่าหนึ่งเป็นผู้หารายได้ เลี้ยงครอบครัวสองดูแลความเป็นอยู่ของสมาชิกในครอบครัวสามอบรมสั่งสอน นะครับสี่ส่งเสริมการศึกษาและคอยดูแลปกป้องจากอันตรายอ่าต่อมาครับเรามาดู การปฏิบัติตนของลูกนะครับผมอ่า หนึ่งช่วยงานบ้านสองตั้งใจเรียนหนังสือสามเคารพเชื่อฟังคำสั่งสอน ต่อมาเรามาดูนะครับการปฏิบัติตนของญาตินั่นเองอ่า คือหนึ่งอบรมสั่งสอนหลาน สองเป็นที่พึ่งของหลาน สามเป็นแบบอย่างที่ดีให้คนในครอบครัว ไปดูต่อกันเลยนะครับอ่าต่อมาครับใบงานต่อมานักเรียนก็จะเจอกับตารางอีกแล้วนะครับอ่าเดี๋ยวครูเสือจะพาทำไปทีละตารางเลยนะครับอ่าก่อนอื่นอ่านคำชี้แจงก่อนให้นักเรียนแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการปฏิบัติตนเป็นสมาชิกในครอบครัวลงในแผนผังดังนี้อ่าเรามาดูตรงนี้นะครับอ่าแผนผังช่องที่หนึ่งคุณธรรมและวิธีการปฏิบัติตนที่ทำให้ครอบครัวนะครับมีความอบอุ่นอ่าข้อที่หนึ่งนะครับ คุณธรรมความกตัญญูความคุณธรรมความกตะกตัญญูกตเวทีนะครับวิธีปฏิบัติตนก็คือดูแลนะครับพ่อแม่ผู้ปกครองเมื่อท่านนะครับเจ็บป่วยหรือแก่ชราอ่ะผลที่เกิดขึ้นนะครับตนเองจะมีความสุขและความสบายใจสุขภาพจิตดีไม่มีความเครียด ครอบครัวมีความอบอุ่นรักใคร่สามัคคีกลมเกลียวกันนะครับ อ่าต่อมาเรามาดูโจทย์สามข้อที่อยู่ใต้ตารางอ่าข้อที่หนึ่งเขาถามว่าครอบครัวมีฐานะร่ำรวยเป็นลักษณะครอบครัวที่มีความอดอบอุ่นหรือไม่อย่างไร อ่าคำตอบก็คือ ไม่เสมอไปสิ่งที่สำคัญทำให้ครอบครัวมีความอบอุ่นคือความรักความเอาใจใส่กันและกันข้อที่สองนะครับโจทย์ถามว่าถ้าครอบครัวไม่มีความอบอุ่นจะส่งผลต่อสมาชิกในครอบครัวอย่างไร คำตอบก็คือเกิดความไม่เข้าใจกันนะครับ ทะเลาะเบาะแว้งไม่สบายใจเครียดอ่าข้อที่สามโจทย์ถามว่าถ้าทุกคนในครอบครัวมีความอบอุ่นจะส่งผลอย่างไร ต่อสังคมอ่าคำตอบก็คือสังคมนะครับเกิดความสงบสุข มาต่อกันไปที่ใบงานต่อไปเลยนะครับอ่าก็คือ อ่าให้นักเรียนอ่านคำชี้แจงตรงนี้ก่อนนะครับอ่าคำชี้แจงนะครับก็คือให้นักเรียนแสดงความคิดเห็นการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายนะครับระหว่างเพศชายและเพศหญิงอ่าก่อนอื่นเราจะเริ่มกันที่เพศชายกันก่อนเลยนะครับอ่าการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายของเพศชายนะครับหนึ่งน้ำหนักส่วนสูงเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วแขนขาไหล่กว้างอ่ะสอง เริ่มมีสิวขึ้นที่ใบหน้าและลำตัวสามฮอร์โมนเพศชายกระตุ้นให้อวัยวะเพศมีขนาดใหญ่ขึ้นสี่มีหนวดเครานะครับ และมีขนรักแร้อ่าและอวัยวะเพศ ห้าเสียงแตกแหบห้าวหกต่อมเหงื่อขับเหงื่อออกมามากทำให้มีกลิ่นตัวเจ็ดอวัยวะเพศสืบพันธุ์ภายในเริ่มทำงานจึงมีการสร้าง อสุจิและ หลั่งน้ำอสุจิหรือการฝันเปียก อ่าต่อมาครับเรามาดูการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายของเพศหญิงอ่าหนึ่งน้ำหนักส่วนสูงเพิ่มขึ้นรวดเร็วนะครับรูปร่างสูงและตัวใหญ่กว่าเพศชาย เริ่มมีสิวขึ้นที่ใบหน้าและตามลำตัว สาม ฮอร์โมนเพศหญิงกระตุ้นให้หน้าอกขยายใหญ่ สี่ มีขนขึ้นที่อวัยวะเพศและรักแร้นะครับ ห้า สะโพกผายออก หก ต่อมเหงื่อขับเหงื่อออกมามากทำให้มีกลิ่นตัว เจ็ด อวัยวะสืบพันธุ์ภายในเริ่มทำงานจึงมีการตกไข่และมีประจำเดือน อ่าก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการทำใบงานเสริมทักษะในรายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษาของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าครูเสือก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณครับ
ครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับสื่อการสอนออนไลน์ในรายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษา อ่าวันนี้ครูเสือก็ขอขอบคุณนะครับผู้ปกครองและนักเรียนนะครับที่รับชมสื่อการสอนออนไลน์ของครูเสือนะครับอ่าอย่าลืมนะครับดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับเด็กๆอ่าแล้วเจอกันใหม่นะครับขอบคุณครับ